ครับวันนี้แวะมาสอนเด็กๆทำเมนูนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ข้าวไข่ข้นกะเพราปู หน้าตาจะเป็นยังไงป่ะ ข้าวไข่ข้นกะเพราปู เมนูสุดท้ายท้ายสุด พอละ ถ่ายรูปมันเอาแบบเยิ้มๆถ่ายรูปมามันจะได้สวยๆ ข้าวไข่ข้นกะเพราปู ทำไข่ข้นแบบเยิ้มๆแบบนี้นะเอา เวลาขายไข่ข้นให้มันเยิ้มๆอย่าให้มันแห้ง เพราะถ้าแห้งมันจะกลายเป็นไข่เจียวนะ เนี่ยให้ทำแบบนี้ ข้าวไข่ข้นกะเพราปูก็คือทำเหมือนทุกอย่างนั่นแหละทำเหมือนเมนูไข่ข้นทั่วไป ทำเหมือนเมนู ไข่ข้น ปลากระพงอ่ะทำเหมือนนั้นอ่ะ ข้าวไข่ข้นกะเพราปูก็คือ ก่อนเราจะทำไข่ข้นนะเราก็ตักข้าวไว้รอเลยเสร็จแล้วเราก็ทำไข่ข้น ทำไข่ข้นมาเทราดบนข้าวเสร็จแล้วเราก็ทำกะเพราปูจำไว้เลยนะทำเมนูข้าวไข่ข้นเนี่ยอย่าไปใส่ผักอะไร นะ ใส่ใบกะเพราอย่างเดียวกับพริกขี้หนูสวนนะ สวัสดีครับผม อันนี้เราก็เตรียมปูกับ พอ ผัดกระเทียมกับพริกให้หอมคือปูนี่มันสุกง่ายนะเราปรุงอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะ <coughs> เวลาทำผัดกะเพราปูเนี่ย เราเตรียมทุกอย่างให้มัน เตรียมน้ำให้มันเรียบร้อยก่อนเราค่อยเอาปูลงนะ อันนี้ ปึ๊บ ใส่ปูลง ก็ สะบัดสะบัดสองทีสามทีก็คือให้ปูมันละลายเพราะปกติปูมันจะเป็นน้ำแข็งใช่ไหม เราก็เทใส่นี่
เป็นใยขี้เมากุ้ง หมูกรอบ
เราก็จะได้ ข้าวไข่ข้นกะเพราปู อ๋อสวัสดีครับผม พอดีเพิ่งมาพอดี
มาเมื่อกี้ขับรถอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ไปที่โต๊ะไหมเดี๋ยวตามไป
ได้ครับ
นะ มานานไหมเนี่ย
เพิ่งมาแล้วก็
เหรอโอเค เนี่ยครับเรียบร้อยข้าวไข่ข้นกะเพราปูนะ อันนี้เมนูเซตขึ้นมาใหม่ ข้าวไข่ข้นกะเพราปู ไปลองได้นะครับ ที่ร้านคุณหลวงนะครับผม นะ ข้าวไข่ข้นกะเพราปูก็จะเหมือนเมนู ข้าวไข่ข้นทั่วไปนะครับ ก็คือก็จะมีเนี่ยสามชั้น ก็คือ ชั้นแรกเป็นข้าว นะ ชั้นที่สองเป็นไข่ข้น ชั้นนั่นแหละ สุดท้ายก็คือทำ เป็นเนื้อปูนะครับ ปูที่เอามาทำจะเป็น เนื้ออกปูแกะนะครับผม แกะคือตรงส่วนอกปูแกะเอาแต่เนื้อมันนะครับ เราก็จะได้ ข้าวไข่ข้นกะเพราปู อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ อร่อยมาก นะ หากินยากด้วยนะครับ ข้าวไข่ข้นกะเพราปู โอเค เรียบร้อยครับ
อันนี้เท่าไหร่คะ
ครับผม ของลูกค้าเท่าไหร่ครับ
85 ค่ะ
กะเพราปูนี่เอามาเทราดบนไข่ข้นนี่คือมันเข้ากันมากเลยนะครับ มันแบบลงตัวที่สุด นะ และที่สำคัญนะ เวลาผัดกะเพราปูเราอย่าไปใส่ผักอย่างอื่นนะ ใส่ใบกะเพรากับพริกขี้หนูสวนแค่นี้พอ ไม่ต้องไปใส่อย่างอื่นนะครับ โอเค เรียบร้อยข้าวไข่ข้นกะเพราปู